ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้เกิดเหตุโจรเข้าไปขโมยของในบ้านหลังหนึ่งภายในซอยประสานมิตร เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นตึกแถว2ชั้น และคนร้ายได้กวาดทรัพย์สินภายในบ้านไปเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่ไม้กวาด โดยเจ้าของบ้านซึ่งเป็นชาวจังหวัดยะลาได้เข้าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.หาดใหญ่ เจ้าของบ้านหลังนี้เล่าว่าปกติมีบ้านอยู่2หลังคือที่จังหวัดยะลาและกับหลังนี้ ซึ่งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ แต่หลังจากที่เกิดโควิดมา4เดือนไม่ได้กลับมาที่บ้านที่หาดใหญ่เลย กระทั่งเมื่อวานนี้ได้กลับมาดูปรากฏว่าเมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไปก็พบข้าวของเครื่องใช้ถูกรื้อค้นกระจัดกระจายทั้งชั้น1และชั้น2เมื่อสำรวจทรัพย์สินปรากฏว่า หายไปหลายรายการ ทั้งรถจักรยานยนต์1คัน แอร์ เปียโนไฟฟ้า และข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านทั้งทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าตู้กับข้าวปั๊มน้ำพัดลมกุญแจบ้าน1ชุด2ดอกและที่นอนขนาด5ฟุตก็โดนขนเอาไปเกลี้ยงแม้แต่ไม้กวาดก็ไม่เหลือในขณะที่เพื่อนบ้านเผยว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้สังเกตเห็นมีรถกระบะขับมาวนเวียนที่บ้านของผู้เสียหายหลายครั้งและมีการแวะจอดขนทรัพย์สินไปหลายรอบแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นเจ้าของบ้านหรือใครกันแน่ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ไม่อยู่และไม่ได้กลับมานานหลายเดือนจึงฉวยโอกาสเข้าไปขโมยทรัพย์สินจนเกลี้ยงบ้าน
นั้น อืม เราไม่ได้เห็นหรอกนะพี่แต่ว่าเราแค่แบบเหมือนเรามีเซนส์อะไรเงี้ยเรา เหมือนพี่ข้างบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงตอนกลางคืนดึกๆอ่ะตี
ครับ
2ตี 3 เสียงเหมือนคนลากของหรือขนหรือดึงหรืออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าบ้านมันติดกันส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันจะได้ยินชัดถ้าบ้านมันติดกันอะนะ
ครับ ครับ
แต่ของหลังเนี้ย เราอยู่ห่างออกมา อีกนิดนึงมันก็เลยไม่ค่อยได้ยินเท่าไม่ค่อยได้ยินแหละ
ครับ
แต่เพียงแต่แกเล่าให้ฟังว่าแกได้ยินแบบนี้แบบนี้ติดต่อกันแบบนี้แบบนี้ แล้วมีเสียงเปิดประตูช่วงดึกๆอ่ะ
เห็นว่าขนหมดบ้านเลยเหรอ
ใช่3-4 คืนติดอะที่ได้ยินเสียงเปิดประตูตอนดึกๆนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าหลังไหนเขาก็ไม่กล้าลงมาดูเพราะมันดึก
ครับ
เออด้วยความดึกเราก็ไม่กล้าลงมาหรอกเพียงแต่เราคุยกันอย่างเงี้ย